สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะ เรามีเคล็ดลับง่ายๆที่จะมาแนะนำเพื่อนๆนะคะ เวลาเราโกกผมเราจะรู้สึกว่า สีน้ำยาโกกผมอะค่ะจะเปิดบริเวณโคนผมใช่ไหมคะ วิธีของดิฉันง่ายๆนะคะ ก็คือว่าหาครีมนะคะ เหมือนครีมทาผิวนะคะ หรือครีมอะไรก็ได้ค่ะ ทั่วๆไปนะคะ ที่มีความมัน ใช้ครีมนะคะ ทาบริเวณ โคนผมอะค่ะ ทาทา ทาไปเยอะๆเลยนะคะ เพราะว่ายังไงเดี๋ยวเราโกกผมเสร็จแล้วก็สระผมถูกไหมคะ เดี๋ยวมันก็ออก ทาให้รอบหัวของเรานะคะ บริเวณขอบขอบโคนผมนะคะ จนถึงด้านหลังนะคะ เอ่อ เวลาโกกผมเสร็จนะคะ เราก็ไปล้างออก เราก็จะไม่เหลือ พวกน้ำยาโกกผมที่ติดที่โคนผมอีกเลยค่ะ นี่แหละค่ะ คือวิธีที่เราจะแนะนำ